หัวดู ไม่ทัน
ไปครับนี่ครับ เออ
โอเคพอครับ อะไรผงเส้นผ้ามองเห็น
นี่เรา ไปครับตอนนี้เรามาเจออีกหลังครับยามหลังนี้โยมคนแก่พอดีเห็น ครับเห็นพอดี ไปครับ โอ้ยโยมโยมเดินไม่ได้เหรอ เอาไม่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 ต้องลุกไม่ต้องลุก
สัญญาณ พยายามเชื่อมต่อเอานี่ด้วยวิดีโอเลย
มีนี่ไงเขี้ยวปุ๊ดเลยนี่ไง กดออกเราเริ่มใหม่สิ กดออกไปเลย
ก็โถใจเย็นดิ
ไม่ใช่ผมโยมไม่กดออกเวลามันค้างโยมไม่กดออกแล้วก็เริ่มใหม่แต่ถ้าเริ่มใหม่ไม่ได้ก็โอเค
โถหมุนติ้ว
อ่าไป โยมยายเดินไม่ได้เหรอ
เดินได้เขาลงไปนั่งรอจ้ะ
อ๋อเหรอ อยู่กี่คนแล้วเนี่ย
สองคนครับ
สองคนใช่ไหม อ๋อ
ค่อยใส่ยาย
อ๋อไม่ต้องรีบโยมไม่ต้องรีบ
มันมันไม่มันพับ
อ๋อโยมโยมอยู่สองคนเหรอ
ยายโทษนะ
เออใส่ให้โยมก่อนดิ ไม่โยมเหรอ ใส่โยมเหรอ
โทษนะยายนะ
เอาเอาเอามา อยู่สองคนใช่ไหม
สองคน
อ๋อเอาเอามาเอาข้าวมาสอง
ข้าวสองครับ
สองคน ข้าวสองถุง สอง อืม ทำอะไรกันละโยม
ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำอะไรเลย
อ๋อ เหรอ สภาพคนแก่ อยู่อยู่อยู่กับใครโยม
ลูกชาย
อยู่ลูกชาย อายุเท่าไหร่ลูกชาย
เขาสี่สิบไป
ที่ทิพย์เลยเอาเอาเสื้อผ้าคนโตผู้ชาย
นี่ครับ
อันนี้ครับ
ใช่ไหมเออโอเคนี่เสื้อผ้าคนแก่เนาะ อ๋อ เอาข้าวอีกถุงหนึ่ง เอาของมาให้นะโยมเนาะ ครับจะได้จะได้ประหยัดการใช้จ่ายเนาะนะครับเดี๋ยวผมต่อดวงให้
อัตบ้านอยู่ได้กันเนี่ย
ฮะ
อยู่ได้กันเนี่ย
วัดป่าทุ่งทอง
อ๋ออยู่ไซโยกน้อย ครับอยู่ไซโยกน้อย เออเดี๋ยวก่อนต่อโยกดวงดวงดีกว่า
ยายขอโทษนะ
อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวโยมแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่ะตังค์ต่อให้โยมเขาห้าร้อย เอาเอาให้โยมไปห้าร้อยเนาะเพื่อเอาไว้ต่อต่ออายุเนาะเออต่ออายุนะครับต่ออายุเนาะ
ค่ะ
เออจะจะได้อันนี้ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้
ค่ะ
เนาะจะได้ทำทำทานได้เนาะ
ค่ะ
นะครับจะจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะ
ค่ะ
อ่าอ่าโอเคนะโยมเนาะมีความสุขนะครับ
ค่ะ
อ่าอายุมั่นขวัญยืนนะ
ค่ะ
อ่าไปนะครับ อ่าโชคดีนะ
ค่ะ
อ่าครับให้เก็บเองนะโยมเนาะ
ค่ะแกยายเก็บ
อ่า ครับผมครับผมไปครับ อ่าพอดีผ่านมาเห็นพอดีเลย เออพอดีเห็นปุ๊บ ก็เลยเลยโยมเข้าห้องน้ำกันไหมอ่ะขอขอเข้าห้องน้ำดิ เข้าห้องน้ำกันเปล่า
ห้องน้ำไม่มีหนูไปรดน้ำให้ยายมา
อ๋อเหรอ ส่งเลยนะ
ห้องน้ำอยู่ในบ้าน
อ๋อ ครับพอดีผ่านมาพอดีเห็นพอดีเลยนะครับก็เลยได้ อ่าอยู่สองคนครับตาก็ไม่ค่อยดี แข้งขาก็ไม่ค่อยดีครับไม่ใช่แค่แข้งขาอ่อน อ่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อ่า นี่ครับชีวิตของคนแต่ละหลังครับที่อาตมา ได้มาแจกทานแล้วก็ได้ไลฟ์สดให้ญาติโยมดูนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูหลังต่อไปครับอ่าครับขอจำเริญพรครับ